สวัสดีครับมาอยู่กับ Minecraft กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา เล่นนะครับเซิร์ฟนะครับนะเซิร์ฟOrange Craft นะครับผม โอเค นะ ก่อนอื่นนะครับผมขอล็อกอินก่อนนะครับล็อกอิน อีโวตามเลยโอเคตอนนี้ก็ล็อกอินกันแล้วนะครับ ก็ผมก็ได้เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับนะก็รู้สึกอ่ะก็เฉยๆนะครับผมไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษ ก็ นะเซิร์ฟเวอร์นี้ก็นะฮะอันนี้ลองเล่นเฉยๆนะไม่ได้โปรโมทนะคือ อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เกี่ยวกับVIP 11ครับนะซึ่ง ถ้า ใครได้คะแนนเยอะเนี่ยชนะเยอะๆเนี่ยก็จะติดอันดับนะครับซึ่งอันดับนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเอาเฮ้ย อันดับก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ top score นะครับ top score คือคะแนนติดคนที่หนึ่งชื่อ My Gamer TV นะครับที่สองก็ XXS Ant-Man นะครับผมที่สามชื่อ Mr. Tosu นะ ก็นะครับ200กว่า นะครับสงสัยเล่นกันมาแบบไอ้นี่มากเลย แล้วดูของผมดิ point นะครับดูที่ point นะครับ12เองผมนี่ฮะ อึ้งแป๊บ โอเคนะครับนะใส่เกาะด้วยนะครับผมขอนั่งดีๆกันได้ไหม จุ๊บจุ๊บเอ้ย แก๊งสตาร์ผมอยู่ด้านหลังคุณครับผมไม่ได้โปนะครับผมอยู่ด้านหลังคุณแล้วผมก็ไปใกล้คุณเลย ก็นะครับถ้าเรา ชนะเนี่ยชื่อมันก็จะทำการขึ้นอยู่บน ด้านบนซ้ายนะครับผม โอเค ส่วนวิธีเล่นนะครับให้คุณ โอเค วิธีเล่นนะครับ เราเข้ามาเนี่ยเซิร์ฟเวอร์อาจจะเต็มเยอะหน่อยนะครับมันเต็มแค่50คนโอเคตอนนี้คุณเกิดมาคุณก็จะอยู่ตรงนี้นี่โอเคคุณก็จะได้มาหน้านี้ แล้วก็ให้คุณเนี่ยเดินไปครับ นะแล้วก็จะมี แอดมินกับ แอดมินแล้วก็ owner นะครับผม โอเคซึ่งสามารถจอยได้สองที่นะครับผมนะ เลือกเลยนะครับเอาไหน ผมจะเอานี้ ก็ มันก็จะขึ้นสีแดงครับแล้วก็รอจนกว่าจะมีคนมาร่วมด้วยนะครับผม แล้วทีนี้ก็ ปั๊บปั๊บปั๊บนะ ตีกันไปเลยนะครับมันโอ้ย อะไรฟ้า เมื่อกี้ก็นะฮะระวังด้วยนะครับด่านเมื่อกี้โดนลาวาทีนี่ ตายนะฮะ โอเคก็ นะครับผม ไม่อยากให้ใครรู้ไงว่าผมอัดคลิปผมก็ ขอ เงียบๆ นะครับผม เดี๋ยวไปแกล้งเขาอัด คลิปนะ โอเคครับนะ อุ้ย เซิร์ฟนี้นี่แบบ ทำให้ผมรู้สึกแบบเอ้ยยังมีคนที่อ่อนกว่าเราเก่งกว่าเรา มันก็ทำให้รู้สึกสนุกเนาะ ก็เล่นกันไปนะครับผม เฮ้ย เจอในกาว เจอครับไม่ใช่นายกาวพูดผิด เจอในกาวไอ้นายคุ้งอะไรวะติดชื่อนายกาวแล้วเนี่ย โอเคนะครับผมนะกดไปนะครับผมนะ จุบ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  โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก อุ้ย อันนี้ผมขอ ผมไม่ชอบแล้วมันแหลกอะฮะ โอเคอุ้ยอุ้ยชนะด้วยเมื่อกี้เกือบตายแล้วยัง ชนะ ใจดีมาก โอเคนะครับนะ โอเคก็กดที่เดิมครับนะมีคนกดมากดรอเต็มเลยนะครับผม ปังปอนแบ็กเดวิลเอ้ยใช่บอมเบอร์ซ่า nice hack โอ้โห เอ้ย นี่ด่านนี้เป็นด่านแรกเลยนะครับที่ผมเข้ามาแล้วก็ได้เล่นด่านนี้ด่านนี้เป็นด่านแรกที่ผมได้เล่นนะครับตอนเข้าเซิร์ฟมานะครับด่านนี้ ไม่มีชื่อ เฮ้ย ตีโคตร โอ้ยอะไรวะตีไกลชิบหายเลย ก็ไม่รู้นะครับเขาบอกว่ามีโปรกันนะครับโปรตีไกลนะครับนะผมก็โดนไปแล้วนะครับผม ซึ่งตอนโดนเนี่ยแม่ง จะไม่พยายามไม่ใช้คำหยาบนะคือผมโดนเนี่ย โอเคอันนี้ ปังปอน ตอนผมโดนเนี่ยคือมันใช้มือเปล่านะครับหรืออะไรตีก็ไม่รู้อะตีทิ้งผมทะลุไปอีก arena หนึ่งซึ่ง ตีแบบทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะอุ้ยเฮ้ย กำ เดี๋ยวตีก่อนเฮ้ยหน้าจอเป็นอะไรเนี่ย อ้าย ก็ นะครับติดอะไรกัน ติดอะไรบอก ติดอะไรวะ ไม่รู้แหละ เมื่อไหร่จะมีคนใหม่นี่ฟ้าไม่เป็นไรเราออกเข้ามาครับ ก็เซิร์ฟเต็มง่ายมากครับผม แต่คุณเข้ามาคุณก็ต้อง login นะวิธี login ก็ง่ายๆครับเขียนไป register อย่างนี้ครับ นี่ครับ register แล้วก็ตามด้วย อันนี้ฮะ นี่ อันนี้ แล้วก็สมมติ GG ก็ได้นะครับ ชื่อ password แล้วก็กดถัดไปนะหรือ enter นั่นเอง วิธีล็อกอินก็ทำเหมือนเดิมครับ นี่ slash login แล้วก็ตามด้วยชื่อนะคะเว็บพาตัวเองนะครับผม ก็แค่นี้นะครับคุณก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้แล้วนะครับ โอเคนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะเล่นกันทั้งวันเลยนะฮะ เฮ้ยจุบเอ้ย เพื่อนขอโทษ เพื่อนอ๋อโอ้โอ้โอ้ยหลุด โอ้ยอะไรวะ หลุดฮะ กระตุกด้วย ล็อก เอาเฮ้ย <laughs> เขียน password ผิดยังจะเข้าได้อีกอะ login โอ้ยตายละ เซิร์ฟนี้รวนจริง เนื้อเยื่อครับ นะ ฟิลลี่จุง มีด้วยอ่ะ โอเคนะฮะ ลืมเตรียมดาบ เฮ้ยจุบ เฮ้ยเพื่อนด้านหลัง เฮ้ย โอ้ย เจอพี่ Akeky ครับโอ้ย เจอตัวจริง <laughs> เฮ้ย เจอตัวจริงปะเนี่ย ตายเมื่อกี้มันอ้าวเฮ้ย คนมีดาบขี้โกงมาก เขามีดาบกันทุกคนนะครับ นะฮะ ก็มันอยู่ใน inventory เรานะครับ โอเค เมื่อกี้เจอของจริง อ่ะ คอสโม ไอ จ้ะ ปึกปึก อ๋อ โอเค ทำไมชอบกดผิดตลอดเลย มันขึ้นในเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค login โอเค ผมไม่มีเลยครับ แม่ครับ โอเค เดี๋ยว login ก่อนแป๊บหนึ่ง login นะ เขียนตัว E เป็นตัว R ยังเข้าได้ what the fuck นะ เมื่อกี้ตัวจริงหรือเปล่านะครับผม เมื่อกี้ที่เจอเป็น owner มันเขียน owner นะฮะ น่าจะตัวจริงป่ะ เฮ้ย แต่ที่รู้ๆขอก่อน ไปไกล โอ้โห ไกลจริง ยอมรับ อันนี้ยอมรับ อีก5 นาทีก็จบคลิปนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟมันจะ restart เนาะ โอเค ก็เซิร์ฟนี้เป็นอะไรอะไรบอกได้เลยว่าเป็นเซิร์ฟที่มันนะครับนะ ก็ เซิร์ฟนี้ไม่น่าจะมีเยอะ คุณแคะ <laughs> What ผมนี่อึ้งไปเลยครับผม นะ ใช่ ใช่ อ๋อ ใช่ ใช่ใช่ เมื่อกี้ เจอ พี่เขาก็เล่นนะฮะ เล่นนะครับผม นะ ก็ <laughs> เจอเขานี่แบบตายคาที่ครับผม นะ อย่างที่ผมเจอไง โอเค เฮ้ย ใครอะ นี่ไงอาเกะ บ้าหรือเปล่า เอ้ย เอ้า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เอาเนอร์ โอ๊ย เอ้า ผมแบร์และแบร์แล อากิกี้เกมส์โป แหละแหละแหละ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ อีกแล้วนะครับ ปูยังไง อันนี้ใช้หรืออะไรยังไงวะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ นะครับ นะ ขอลองมาเล่นของพี่อะไรเนี่ย ของพี่อะไรนะ <laughs> อ่านไม่ออกมันไกลนะครับ อันนี้ก็ของ พี่เอกนะ อ่ะ เล่น เล่น เล่นนะ ไอ้ เอื้อ โอ้ย อะไรมา What โอ้ย เซิร์ฟแหลกมาก อุ๊ย เอาเฮ้ย ติดแล้วว่ะ ชิบกาย อาย ผมออกไม่ได้ กระโดดสูง ซื้อ ชื่อ ไม่ใช่ซื้อ ชื่อ เดี๋ยว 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 ทำไมตัวผมติดไฟอ่ะ ว้า เฮ้ย ไม่มั่ง เฮ้ย เลือดผมแค่นี้เองอะ มา ผมยอม อุ้ย <laughs> ตกอีกแล้ว ด่านนี้เกลียดมาก บอกเลย นะ ไม่ชอบมาก โอเค แอดไม่ขยับหน่อยเหรอ แอดก็ ไม่รู้อะนะ พี่เอครับมีโปร เอาจริงครับ มีโปรผมก็เจอมาแล้วนะครับนะ นี่ไง โอ๊ย ตุ้ม โอ๊ย เอาเฮ้ย เอาเจอชัดเลย <laughs> เจออีกแล้ว โดนหมดตัว เมื่อกี้เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผม ซีลอสเกมเมอร์ What มีพี่ซีลอสด้วย อะไรฟ้า เจอทั้งพี่ซีลอส เจอทั้งพี่ เอกกี้ อะไรวะเนี่ย คลิปนี้มันจะอินดี้ <laughs> ตายคลิปนี้มันไอ้นี่ไหนเนี่ย โอ้ย เอา วัด เอ้ย คุณกาย ถุย คุณกายเขาจะเล่นเซิร์ฟ PE ทำไมล่ะ ก็นะ ก็เล่นเรื่อยๆนะครับผม นะ อย่าซีเรียสมากครับ นะ เป็นแค่เกมครับ มา เอาแล้วจะไปอ้อมตรงนั้นทำไมล่ะครับ พี่ชาย จะโปรทำไมล่ะครับ ฝีมือไม่มีหรอครับ ใช่ ฝีมือไม่มีหรอครับ ผม โอ้ย โอ้ ช่วงนี้ก็ตายรัวๆนะครับไททันเกมเมอร์ เหลืออีก30วิก็เซิร์ฟจะปิดแล้วนะครับ นะขอเล่นตาท้ายเถอะขอร้องขอร้อง ขอเล่นตาท้ายขอเล่นตาท้าย เดี๋ยวนะ เล่นตาท้ายแล้วครับผม โอเค ฮะ อะไรเฮ้ย ไอ้นี่มันไม่มีดาบครับ พี่ดาบอยู่ใน inventory ครับ นะครับอย่าโกรธผมเลยนะครับ ก็นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับถูกใจให้กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ นะสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม โอ้ย งานนี้เจอทั้งพี่ Akeky แล้วก็พี่ซีรอส งานนี้อะไรวะ What the fuck เอ้ยจบคลิป เดี๋ยวไปจบคลิปเลย